กระแสแรงขนาดนี้ถ้าเกิดไม่เล่นก็ไม่ได้เนาะสำหรับ Silent Hill F Silent Hill ภาคใหม่ที่คราวนี้กลับมาเอาใจแฟนเกมทั่วโลกในธีมของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนครับว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่แม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับเกมนี้แบบตัวตึง แต่เขาอุตส่าห์กลับมาด้วยกระแสขนาดนี้ จะพลาดไปก็น่าจะเสียดาย ผมก็เลยไปลองเล่นมาแล้วครับสำหรับ Silent Hill ในภาคนี้ พร้อมแล้วที่จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ฟัง แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่าง คนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU 2 Shop ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาเลยครับ ก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า Silent Hill F ที่ผมเพิ่งไปลองเล่นมา มันจะเป็นเกมแบบไหน มารับชมกันได้เลยครับ สำหรับสิ่งที่ Silent Hill F นำเสนอ ในภาคนี้แน่นอนครับว่าตัวเกมได้นำเสนอธีมอันโดดเด่นของประเทศญี่ปุ่น โดยที่บรรยากาศของตัวเมืองที่เราจะได้เห็นในเกมนี้ จะเป็นเมืองที่มีชื่อว่าอิบิซุฮาโอกะ ซึ่งเป็นธีมที่ set up อยู่ภายในปี 1960 หรือยุคที่กำลังฟื้นฟูมาจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ทำให้เราจะได้เห็นสิ่งปลูกสร้างของประเทศญี่ปุ่นในเวลานั้น ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในยุค 60 บ้านเรือนที่ยังคงเป็นไม้ รวมไปถึงพื้นดินในส่วนที่เป็นผืนนาการเกษตรขนาดใหญ่ ที่พอเอาความมืดมิดหมอกลงสไตล์ Silent Hill มาผสม มันก็ได้ก่อเกิด Silent Hill ที่แปลกใหม่สไตล์หนังผีญี่ปุ่น ที่เกมซีรีส์นี้ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วคือผมชอบการออกแบบของเขามากเลย เล่นแล้วใจเต้นหนักมาก โดยเฉพาะกับเรื่องรายละเอียดภายในสิ่งปลูกสร้าง prop หรือแม้แต่บรรยากาศตามห้องเรียนหรือว่าบ้านเรือน มันคือเป็นอะไรที่แบบผมก็ต่างคุ้นเคยในหนังญี่ปุ่นยุคเก่ามาแล้วทั้งนั้น ส่วนตัวแล้วคือดีครับ ดีมากเลย ถึงแม้ว่าในปีนี้หลายเกมเขาจะขยันทำเกมธีมญี่ปุ่นออกมาเยอะ แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ผมยกให้ Silent Hill F น่าจะทำดีที่สุดเสียดายอะถ้าเกิด prop สวยๆพวกนี้มัน interact ได้ด้วยเนี่ย มันก็จะเยี่ยมไปเลย แต่ถึงอย่างนั้นภายในภาคนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีอะไรที่แตกต่างและก็โดดเด่น เพราะว่าก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละครับ ว่าภาคนี้เราจะได้เห็นว่ามันเต็มไปด้วยดอกไม้สีแดง ซึ่งดอกไม้พวกนี้เขาก็ไม่ได้ทำไปเพื่อให้มันเป็นแค่สีที่โดดเด่นหรือว่าฉูดฉาดเท่านั้น แต่ว่ามันจะสื่อไปถึงความสยองขวัญที่อยู่ในความงดงาม เป็นอีกโลกที่ให้บรรยากาศตรงข้ามเหมือนกับฉากมิติสนิมในภาคก่อนและที่สำคัญที่สุดเลย ดอกไม้สีแดงพวกนี้ มันก็จะสื่อความหมายไปถึงเนื้อเรื่องของภาคนี้แบบเต็มๆ อย่างครับ ความแปลกใหม่ของภาคนี้ยังไม่ได้มีแค่นั้น เพราะว่าภายในเกมนี้จะมีในส่วนของโลกความฝัน คือในโลกความฝันเนี่ยบอกเลยมืดจริง มืดจนพอเข้าไปในโลกความฝันทีไร ผมต้องเล่นแบบเปิดความสว่างสูงๆเอาไว้ก่อน แต่แปลกดีที่ในโลกของความฝันเนี่ยแม้ว่ามันจะมืด แต่มันก็ดันไม่หลอน เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาจะทำให้เราได้เห็นตลอด ว่าแม้ว่าโลกนี้มันจะดูน่ากลัว แต่ว่าเราก็จะได้เจอกับอะไรที่เหมือนว่าจะเป็นตัวช่วย และก็ดูทรงพลังทำให้ในโลกความฝันเนี่ยมันจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่ค่อนข้างผ่อนคลาย ซึ่งก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ค่อนข้างทำได้ดีเลยครับ ไม่ใช่แค่ธีมเกมที่แตกต่างกัน แต่ว่าการสื่ออารมณ์ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีสุดๆ และพอเขาเอาบรรยากาศพวกนี้มารวมผสมเข้ากับซาวด์แทร็กที่ฟังแล้วก็รู้เลยว่านี่คือดนตรีสไตล์ Silent Hill แน่ๆ บอกได้เลยครับว่าเรื่องการนำเสนอบรรยากาศในภาคนี้คือ the best ทั้งเสียง ทั้งงาน art ทุกอย่างคือ perfect เป็นเกมที่แค่เข้ามาเสพความหลอนกับการออกแบบก็คุ้มแล้ว อ่ะแต่ทีนี้มาดูเรื่องการออกแบบเรื่องอื่นกันบ้าง เอาอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ดึงดูดผู้เล่นมากที่สุด นั่นคือตัวละคร โดยที่ตัวละครในภาคนี้ อันนี้ผมอวยเลย ว่าตัวละครทุกตัวมันจะมีความน่าค้นหาค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักอย่างฮินาโกะรวมไปถึงผองเพื่อนของเธอและก็คนในครอบครัวของเธอ ทุกตัวละครเนี่ยเขาจะทำแบบมีนิสัยและก็มีความน่าค้นหาแอบซ่อน จนเวลาที่เกมเล่าถึงตัวละครพวกนี้ทีไร ผมก็มักจะต้องไปไล่อ่านเอกสารหรืออะไรที่เกี่ยวกับตัวละครพวกนี้ทั้งนั้น เรียกได้ว่าภาคนี้ตัวละครมีไม่เยอะ แต่ทุกตัวก็ถูกนำเสนอมาได้อย่างลึกซึ้งและยอดเยี่ยม โดยเฉพาะกับตัวละครเอกสุดน่ารักอย่างฮินาโกะเนี่ย เธอไม่ได้น่าสนใจแค่ในเรื่องความสวยน่ารักเท่านั้น คือทั้ง character ความเป็นมา ข้อเท็จจริง เบื้องลึกเบื้องหลัง สิ่งที่คิดหรือว่าสิ่งที่ตัดสินใจทุกอย่าง คือมันน่าสนใจน่าค้นหาไปหมดจริง ๆ ดังนั้นเรื่องตัวละครภายในเกมนี้คือสุดยอดครับ lore fact อะไรพวกเนี้ยเขานำเสนอมาได้ดีมากๆสำหรับในเรื่องนี้ผมอาจจะไม่เคยเล่น Silent Hill มาครบทุกภาคก็จริง แต่ว่าเอาเฉพาะภาคที่ผมเคยเล่น ภาคนี้ถือว่าเป็นภาคที่นำเสนอมิติของตัวละครมาได้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็สำหรับเรื่องต่อมา อันเนี้ยหลายคนน่าจะกังขา ว่าแบบเห็นลือๆว่าภาคนี้บู๊ยับซะเกือบจะเป็นเกม Souls เลย และแบบนี้เรื่องเอาตัวรอดอะไรพวกนี้มันจะเป็นแบบไหนคำตอบคือจริงครับ ที่ภาคนี้เขาจะนำเสนอ combat ที่มันจัดจ้านมากขึ้น แต่สำหรับความเป็น Survivor Horror ในส่วนนี้เชื่อเถอะยังไงมันก็ไม่ได้ชัดเจนจนเป็น Action Horror แน่นอน อย่างแรกเลยศัตรูในภาคนี้โคตรน่ากลัว ออกแบบมาได้แบบน่ารังเกียจแล้วก็น่าขนลุกไปในเวลาเดียวกัน คือเขาจะชอบเล่นแบบทำให้ศัตรูมันดูคล้ายมนุษย์มากที่สุด ดูออกแหละว่าพวกมันคือมนุษย์ แต่ว่าเขาจะทำให้มันดูบิดเบี้ยว ดูชักกระตุก ดูเป็นอะไรที่เป็นมนุษย์ แต่ไม่ใช่มนุษย์ ซึ่งแค่เห็นก็ขนลุกแล้วอะและพอรู้ว่ามันขยับได้ ถ้าเกิดใจไม่แข็งก็น่าจะกรี๊ดแตกกันไป อย่างไอตัวที่มันคล้ายกับหุ่นไลกาเงี้ย คิดได้ไงอะขนลุกชิบหาย แล้วคือคุณรู้กันใช่ไหมว่าปีศาจใน Silent Hill มันจะมีต้นตอยังไง ใช่ครับ มันคือสิ่งที่สะท้อนจิตใจของผู้พบ ซึ่งมันก็ทำให้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก ว่าเพราะอะไรฮินาโกะถึงได้มองเห็นสัตว์ประหลาดมันมีหน้าตาแบบนี้ น่าเสียดายติดอย่างเดียวเลยคือชนิดเนี่ยมันมีน้อยไปหน่อย และบางตัวก็ใช้ย้อมแมวตั้งแต่ต้นยันจบ ถ้าเกิดใส่จำนวนหรือว่าชนิดมาให้เยอะกว่านี้จนเป็น iconic แบบผีพยาบาลนะศัตรูในภาคนี้ก็จะเจ๋งกว่านี้อีกเยอะ และอย่างที่ 2 ที่มันชัดเจนเลยว่าเกมนี้ยังคงเป็น Survivor Horror นั่นคือเราจะดูลากเลือดในการเล่นมากๆเลย เป็นเกมที่แบบสู้ก็ได้อะสนุกดี แต่สู้ไปไม่ได้อะไรเลยนะ แถมทุกครั้งที่สู้ยังไงเราก็ต้องเสียทรัพยากรแน่ๆ เพราะงั้นถ้าเกิดไม่จำเป็นหนีได้ก็หนีไปเถอะ แต่การหนีก็ไม่ได้แปลว่าเราจะหนีมันได้ทันทุกครั้ง แถมในบางครั้งการปล่อยให้ศัตรูมันยังอยู่ในฉาก มันก็จะทำให้การสำรวจยุ่งยากขึ้นโดยไม่จำเป็น ยิ่งกับในภาคเนี่ยโหดร้ายจริงๆ แก้ปริศนาอยู่เราสามารถโดนศัตรูตบได้อะโหดร้ายเหลือเกิน เกมมันก็เลยเป็นแบบหนีได้ก็หนีซะ แต่ตรงไหนที่ควรสู้เราก็ต้องสู้แบบหลังชนฝา คือดูเองเลยก็แล้วกันว่าภาคนี้ล้มลุกคลุกคลานขนาดไหน อันนี้น้องฮินาโกะในช่วงแรก ส่วนอันนี้คือช่วงท้าย แหมเละขนาดนี้ยังจะบอกว่าเป็นเกมแอคชั่นอีกเหรอ ดังนั้นเรื่องนี้มันก็เลยชัดเจนครับ วันนี้ไม่ใช่เกมแอคชั่นตบผียับยับแน่นอน สุดท้ายแล้วมันก็คือ Survivor Horror อะเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นท้าทาย แต่ก็เป็นเกมที่เข้าถึงได้ยาก ไม่ได้เหมาะสมกับผู้เล่นทุกคน คือโดยรวมแล้วสำหรับเรื่องการนำเสนอเนี่ย ส่วนตัวแล้วผมยกให้เป็นเกมสยองขวัญที่อยู่ในระดับ Perfect การออกแบบบรรยากาศ เสียงประกอบ ตัวละคร ความลึกล้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างคือออกแบบมาได้ดีไร้ที่ติ ในส่วนนี้สำหรับใครที่คาดหวัง ผมก็คงจะบอกได้แค่ว่าคุณสมหวังแล้วนะ คือเป็น Silent Hill ภาคหนึ่งที่ดีที่สุดแล้ว ใครเป็นแฟนเกมนี้แล้วพลาดไป ผมคงบอกได้แค่ว่ามันก็น่าเสียดาย และสำหรับเรื่องต่อมา นั่นก็คือ gameplay อย่างที่เราได้ยินกันมานั่นแหละครับ ว่า gameplay ในภาคนี้ ทางผู้สร้างเขาจะพยายามให้ความสำคัญกับมันมากขึ้น ที่ถึงแม้ว่าเกมจะไม่จำเป็นต้องสู้อยู่ตลอด แต่บางครั้งเราก็จำเป็นต้องสู้ทำให้การยกระบบ combat ในครั้งนี้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของ gameplay ที่โดดเด่นที่สุด อย่างแรกเลย สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไว้ก่อน นั่นคือวิธีการต่อสู้ โดยที่การต่อสู้ในภาคนี้ ตัวเกมจะให้เราใช้แค่อาวุธระยะประชิดเท่านั้น เพราะว่าการที่จะให้เด็กสาวม.ปลายใช้ปืน มันก็แปลกๆ โดยที่อาวุธที่เกมให้เราใช้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่สามารถหาได้ทั่วไป อย่างเช่น มีดทำครัว ไม้เบสบอล ท่อเหล็ก เคียวตัดหญ้า หรือถ้าเกิดเป็นอาวุธที่หนักขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นพวกค้อนไม่ก็ขวาน ซึ่งอาวุธพวกนี้ก็จะมีความโดดเด่นและก็จุดด้อยที่ไม่เหมือนกัน อย่างมีดเนี่ยผมคิดว่าแรงที่สุดแต่ว่าพังง่ายที่สุด ส่วนของที่ใช้ยากหน่อยอย่างพวกขวานหรือว่าค้อน อันนี้พังยากก็จริง ใช้ป้องกันก็ดี แต่ก็เป็นอาวุธที่ออกท่าทางได้ช้าที่สุด แล้วก็อาวุธพวกนี้มันจะมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือพังแล้วพังเลย ถ้าเกิดพังแล้วอยากได้ใหม่ ก็ต้องหวังเอาจากทางข้างหน้าเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันพัง เราก็สามารถซ่อมมันได้ด้วยไอเทม ซึ่งก็เป็นไอเทมที่มีน้อยแล้วก็หาได้ยากไปหน่อย อ่ะ ก็สำหรับอาวุธที่มีให้เล่นก็จะประมาณนี้ มันก็ดูธรรมดาใช่ไหม แต่ก็เป็นเพราะว่าความธรรมดามันไม่ได้อยู่ที่อาวุธ แต่มันอยู่ที่วิธีการเล่นล้วนๆ โดยที่วิธีการต่อสู้หรือวิธีการเล่นเนี่ย หลักๆ แล้วมันก็จะมีแค่ตีเบาแล้วก็ชาร์จตีหนัก การตีหนักอาจจะทำให้ศัตรู stun ได้ง่ายหน่อย แต่ก็แลกมาด้วยถ้าเกิดเราวืด ตัวละครก็จะชะงักเป็นเป้านิ่งไปสักพักหนึ่งเลย อีกอย่างหนึ่งภาคนี้มีระบบ stamina ครับ แถมเป็น stamina ที่ถ้าเกิดเราใช้จนหมด มันก็จะฟื้นฟูได้ค่อนข้างช้า ทำให้ถ้าเกิดเราโจมตีอย่างเดียวไม่คำนึงถึง stamina เลย เล่นยากแน่นอน แม้ว่าจะเป็นโหมดที่ง่ายที่สุดก็เหอะ และนอกจากนั้นภายในภาคนี้เขาก็ได้เสริมระบบใหม่เข้ามา นั่นคือระบบสติ โดยที่ระบบสติหรือว่า Sanity จะเป็นเหมือนระบบ stamina อีกแบบหนึ่ง ที่หลักๆแล้วจะเป็นการใช้งานในส่วนของโฟกัสทำให้เราสามารถมองการโจมตีของศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิม และก็ถ้าเกิดเราสามารถชาร์จโฟกัสจนหลอดมันเต็ม เราก็สามารถโจมตีศัตรูด้วยการออกท่าโจมตีที่รุนแรง ขึ้นอยู่กับว่าอาวุธที่เราใช้ มันจะมีท่าโจมตีด้วยการโฟกัสแบบไหน แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเกิดเราออกท่าโจมตีแบบรุนแรง หลอดความจุของค่าโฟกัส มันก็จะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ และเมื่อมันลดลงถึงระดับหนึ่ง เราก็จะไม่สามารถใช้ท่าโฟกัสได้นานพอในการใช้ท่าโจมตีรุนแรงได้อีก อีกอย่างหนึ่งในโหมด Hard ถ้าเกิดเรากำลังทำการโฟกัสและโดนโจมตีขึ้นมา หลอด Sanity มันก็จะลดลง ในส่วนนี้มันก็สามารถแก้ได้ง่ายๆครับ ด้วยการหาไอเทมที่ใช้เพิ่มค่า Sanity มาใช้ซะ หรือถ้าเกิดจะเอาแบบง่ายหน่อย ก็ไปที่ศาลเจ้าที่เป็นจุด save ถ้าเป็นโหมดง่าย มันก็จะฟื้นฟูหลอด Sanity มาให้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโหมดยาก อันนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนิดนึง จะว่าไปก็เหมือนเกม Souls เหมือนกันนะเรื่องเนี้ย ยิ่งกับการที่เขามีระบบล็อกเป้า มันก็ดูยิ่งเหมือน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนเลยว่าภายในภาคนี้ เขาได้พัฒนาระบบ combat ให้ดีมากขึ้น นั่นคือในภาคนี้จะมีระบบ dodge กับเคาน์เตอร์มาให้เล่น ยิ่งกับระบบ dodge เนี่ยฮินาโกะหลบซะเวอร์เลย หรือจริงๆแล้วฮินาโกะจะทรงพลังกว่าโรสใน Resident Evil กันนะ แต่ถึงฮินาโกะจะหลบได้ไวเป็นเวอร์จิลขนาดไหน การหลบสุดเท่พวกนี้มันก็จะผูกมัดกับค่า stamina อีกอย่างหนึ่งการหลบเนี่ยเราจะสามารถทำได้ต่อเนื่องแค่ 2 ครั้งเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดทำติดกันเกิน 2 ครั้งเมื่อไหร่ ตัวละครก็จะมี cooldown ในการหลบไปชั่วครู่หนึ่ง และการหลบเนี่ยใช้ stamina ค่อนข้างเยอะ ที่แปลว่าถ้าเกิดมันหมด เราก็จะหลบต่อไม่ได้ แถมโจมตีก็ไม่ออก สิ่งเดียวที่จะทำให้เราสามารถ dodge ได้มีประสิทธิภาพที่สุด ก็คือหลบแบบ perfect dodge ที่ถ้าเกิดกดติดเกมมันก็จะหลบแบบ slow แถมค่า stamina ก็จะไม่ลดในส่วนนี้ เนี่ยครับแม้ว่าจะดูเวอร์ไปหน่อยแต่ก็เป็นเกมที่ใช้ทักษะการเล่นค่อนข้างสูงถ้าเกิดจังหวะไม่เป๊ะสักแต่ว่าจะหลบอย่างเดียวระบบที่ควรจะช่วยชีวิตมันก็อาจจะกลับมาทำร้ายเราไปแทนก็ได้แล้วส่วนกับระบบเคาน์เตอร์ในเกมเนี่ยจะแปลกหน่อยตรงที่ว่าเราต้องคอยดูสัญญาณให้ดีๆก่อนโดยที่สัญญาณที่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับภาพกราฟิกทับซ้อนผมอธิบายไม่ถูกว่าเป็นแบบไหนกับแบบในภาพเนี่ยแต่สังเกตได้ง่ายๆว่าตอนไหนที่ศัตรูกำลังจะโจมตีมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่ดูแปลกตาปรากฏขึ้นจังหวะนั้นให้กดโจมตีหนักใส่มันซะแล้วเราก็จะสามารถสวนกลับได้อย่างรุนแรงซึ่งไอ้จังหวะเคาน์เตอร์เนี่ยมันมีสั้นมากๆเลยถ้าเกิดดูแบบปกติมันก็ยากมากที่จะดูให้ทันดังนั้นระบบโฟกัสที่จะทำให้เราเห็นทุกอย่างช้าลงใช้มันซะแต่ก็นั่นอีกแหละเพราะว่ามันก็มีบางท่าที่เราเคาน์เตอร์ไม่ได้มันก็เลยเป็นแบบตอนโฟกัสเราต้องอ่านท่าให้มันเด็ดขาดท่าไหนควรเคาน์เตอร์ท่าไหนควรหลบคือผมชอบอะเนี่ยแหละระบบการตอบโต้ที่เราต้องอ่านเกมให้ออกจริงๆไม่ใช่แบบจะมีสัญลักษณ์แสงสีแดงหรือว่าสีเหลืองแบบเกม casual ยุคเนี้ย และก็นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังสามารถอัปเกรดตัวละครเพื่อสามารถสู้ได้ดีขึ้นโดยที่ภายในเกมนี้เราจะสามารถอัปเกรดได้ทุกอย่างอย่างที่ผมว่าไปไม่ว่าจะเป็นพลังชีวิต stamina หรือแม้แต่ค่าสติเพียงแต่ค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดของพวกนี้มันจะไม่ได้มาจากการฟาร์มเงินตีมอนเหมือนกับเกมปกติแต่ว่าเราต้องไปตามหาไอเทมที่อยู่ภายในเกมไม่ว่าจะเป็นพวกขนมเครื่องดื่มของมีค่าบางอย่างหรืออะไรก็ตามที่เราสามารถนำมาถวายให้กับศาลเจ้าแล้วเราก็จะได้มาในส่วนของค่าศรัทธาเป็นของตอบแทนสำหรับค่าศรัทธาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนค่าเงินในการอัปเกรดนั่นแหละครับในส่วนนี้ทำให้เราต้องเลือกเช่นแบบขนมเครื่องดื่มที่ได้มาเนี่ยมันสามารถใช้เพิ่มเลือดในยามฉุกเฉินได้นะเราก็เลยต้องมาชั่งใจว่าจะเก็บไว้ใช้หรือว่าจะแลกเป็นค่าศรัทธาไปดีแต่ถึงอย่างนั้นบางทีเราก็ต้องถวายทิ้งไปเพราะว่าภายในเกมเนี่ยเราพกไอเทมได้จำกัดทำให้บางครั้งเก็บไว้แล้วไม่ได้ใช้ก็น่าเสียดายนะแล้วก็นอกจากค่าศรัทธาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องรางเปล่าในการเป็นคอสในการอัปเกรดทุกๆ1ครั้งทำให้ต่อให้เรามีค่าศรัทธาเยอะขนาดไหนถ้าเกิดไม่มีเครื่องรางเปล่าเราก็อัปเกรดตัวละครไม่ได้เพราะฉะนั้นจะอัปเกรดอะไรก็ต้องคิดให้ดีเนื่องจากเครื่องรางเปล่าเนี่ยหาค่อนข้างยากเลยแถมการอัปเกรดแต่ละขั้นค่าศรัทธามันก็จะแพงขึ้นไปตามลำดับซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำว่าให้อัพ stamina เยอะๆไว้ก่อนแล้วก็จริงๆสำหรับเครื่องรางเนี่ยมันก็จะมีแบบสำเร็จรูปที่ติดตั้งแล้วตัวละครก็จะเก่งขึ้นอีกด้วยนะครับอย่างเช่นใส่แล้ว stamina ก็จะเพิ่มขึ้นไม่ก็จะเป็นพวกชาร์จโฟกัสไวขึ้นหรือแม้แต่กินอาหารแล้วได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมซึ่งเรื่องเครื่องรางที่ว่าเนี่ยมันก็จะกระจายอยู่ตามฉากภายในเกมแต่ว่าเราก็สามารถสุ่มกาชาจากศาลเจ้าได้ด้วยที่แน่นอนว่ายิ่งสุ่มมันก็จะยิ่งแพงขึ้น เนี่ยแหละครับระบบการต่อสู้ในภาคนี้ที่เล่นแล้วก็อดคิดไม่ได้นะว่าหลายอย่างมันมาจากเกม Souls จริงๆเพียงแต่มันจะไม่ใช่เกม Souls ที่เราคุ้นเคยแน่ๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วกลิ่นอายความเป็น Survival Horror มันก็ค่อนข้างชัดเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นเกมแนวใหม่ Soul Horror อะไรทำนองเนี้ย อ่ะแล้วก็จริงๆในส่วนของ gameplay เนี่ยมันก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันในโลกความฝันด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนนี้ถ้าเกิดผมพูดถึงมันจะดูเป็น spoil ทั้งภาพและก็เนื้อหาแน่นอนดังนั้นผมเลยบอกได้แค่ว่าในโลกความฝันเนี่ยเขาจะใช้ระบบการต่อสู้คล้ายกับโลกแห่งความจริงแต่ว่ามันจะมีพวกอาวุธหรือว่าความสามารถที่ค่อนข้างเวอร์วังในส่วนนี้ผมไม่ spoil ก็แล้วกันนะแต่บอกได้แค่ว่ามันฉีกกว่า Silent Hill ที่ผ่านมาไปค่อนข้างเยอะหรือว่านี่จะเป็น Silent Hill ยุคใหม่กันก็แปลกดีอะเล่นแล้วไม่รู้สึกว่าเหมือน Silent Hill ที่ผ่านมาเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับเรื่องต่อมาที่เป็นเอกลักษณ์ของ Silent Hill ที่เราก็ต่างคุ้นเคยนั่นคือการสำรวจและก็การแก้ปริศนาเอาเรื่องการสำรวจก่อนในเรื่องการสำรวจเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Silent Hill เลยครับที่การสำรวจคุณจะเจอทั้งทางตันทางไปต่อไม่ได้หรือแม้แต่ทางที่ประตูมันล็อกเป็นเอกลักษณ์ที่บางทีก็หงุดหงิดอะไม่รู้ว่าจะมีประตูไปทำไมเยอะแยะเปิดไม่ได้ขนาดนี้แต่ว่านั่นก็เลยทำให้แผนที่เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นที่สุดตามที่คุณเห็นใน footage อะเดี๋ยวก็ภาพการต่อสู้เดี๋ยวก็แผนที่ใช่ไหมเพราะว่าในแผนที่มันจะบอกมาเลยตรงไหนเข้าไปได้ตรงไหนที่เป็นสถานที่สำคัญตรงไหนที่เป็นจุดที่ต้องแก้ปริศนาก็คงจะมีแต่แผนที่นี่แหละครับที่มันจะทำให้เราไม่หลงทางแล้วก็รู้ว่าเราควรจะไปทำอะไรที่ตรงไหนถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของ Silent Hill แล้วแหละเรื่องนี้ส่วนสำหรับในเรื่องการแก้ปริศนาอันนี้คุณสามารถปรับมันได้ว่าจะเอาแบบง่ายหรือว่ายากไปเลยซึ่งส่วนตัวผมเล่นปริศนาแบบ hard แล้วผมก็พบว่ามันก็ยากใช้ได้เลยนะใช้สมองอยู่พอสมควรแต่เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นยิ่งถ้าเกิดเอาไปเทียบกับภาค2รีเมคส่วนตัวแล้วผมมองว่าภาคนี้ง่ายกว่าเยอะแต่คือก็ชอบอะไม่วุ่นวายแล้วก็ไม่ได้แฟนตาซีดีส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นแบบเราต้องสังเกตต้องตีความให้ดีๆเพราะบางทีเบาะแสมันก็อยู่แถวนั้นอะไม่ต้องไปตามหาที่ไหนถ้าเกิดเอาอันที่ยากหน่อยก็จะเป็นในส่วนของคำใบ้บางอันก็ต้องมาตีความพอสมควรว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับปริศนาที่เราพบแต่กับคำใบ้บางอันก็จะบ่งบอกว่า key item ที่เราตามหามันจะอยู่ในส่วนไหนไปแทนถ้าเกิดจะให้ผมยกตัวอย่างว่าปริศนาอันไหนเจ๋งที่สุดก็คงจะเป็นปริศนาตู้ล็อกเกอร์ของโรงเรียนเนี่ยแหละครับผมชอบไอเดียเขามากเลยไอการที่ให้ตีคำใบ้และแปลงชื่อเป็นตัวเลขเนี่ยแถมมีการเอาไปคำนวณให้มันได้จำนวนที่ควรจะเป็นนี่อีกเอาเป็นว่าในส่วนของการแก้ปริศนามันก็ยากและก็สร้างสรรค์สมกับเป็น Silent Hill ดียากไปหน่อยใช้ความคิดเยอะแต่ว่าแก้ได้ทีไรมันก็จะรู้สึกถึงความยอดเยี่ยมทุกครั้งยิ่งกับในภาคเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกเรื่องคำใบ้ในเอกสารมาให้แล้วมันจะเป็นแบบเอกสารเนี่ยมันจะแยกจากกันเลยอันไหนประวัติตัวละครอันไหนเนื้อเรื่องอันไหนปริศนา ทำให้ในส่วนนี้เราไม่ต้องสับสนอ่านเอกสารที่ไม่จำเป็น ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ ผมไม่อยากให้ดูเฉลยเลย อยากให้คุณลองตีความและก็แก้ดูเองก่อน เพราะว่าปริศนามันคือเอกลักษณ์ของเกมนี้นะ ถ้าเกิดจะข้ามด้วยการดูเฉลยไปเลย มันก็ดูเสียของ โดยรวมแล้วในด้านของ gameplay มันก็ยังคงเป็นเกมที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เป็นอะไรที่แบบถ้าเกิดคุณรู้จักกับ Silent Hill คุณก็จะเข้าใจและคุ้นเคยกับคอนเซปต์พวกนี้ในทันที อาจจะต่างกับภาคที่ผ่านมาไปบ้าง ตรงที่ว่าภาคเนี่ยเน้น combat เยอะขึ้น แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้แอคชั่นจนเกมเสียเอกลักษณ์ และก็ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำอีกเรื่อง ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณไม่เปรี้ยวจริง ในความยากของระบบการต่อสู้อ่ะกดแค่ story ก็พอครับ เพราะว่าเนื่องจากในภาคนี้ไม่มีโหมด normal มีแค่ easy และก็ hard ไปเลย แล้ว hard เนี่ยมันก็ hard สมชื่อจริงๆ ศัตรูโคตรเก่งผ่านทรัพยากรเราได้เยอะ แถมตบเรา 2-3 ครั้งเราก็ตายเลย ไม่แปลกเลยที่หลายคนจะบอกว่านี่มันคือ Souls-like มากกว่าการจะเป็น Silent Hill ซะอีก แต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นโหมด Story หรือว่าโหมด Hard โดยรวมแล้วนี่ก็คือ Silent Hill ที่ค่อนข้างสนุกเลยครับ ซึ่งฟังดูอาจจะดูเหมือนเป็นเส้นตรงไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่ว่าคุณอย่าลืมว่ามันคือ Silent Hill มันคือเกมที่ฉากจบแต่ละฉากคุณจะต้องเล่นมันแบบระมัดระวังที่สุด อะไรก็ตามที่คุณทำมันก็จะส่งผลไปถึงฉากจบในแบบที่คุณไม่รู้ตัว ส่วนตัวแล้วผมชอบนะเกมเนี้ยเป็นเกมที่ยกระดับ Silent Hill ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ไม่ได้มีการสำรวจหรือว่าการแก้ปริศนาแค่อย่างเดียวแน่นอน และสำหรับเรื่องต่อมานั่นคือเนื้อเรื่องสำหรับเนื้อเรื่องใน Silent Hill F ตัวเกมจะเล่าถึงชีวิตของฮินาโกะชิมิสุนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองชนบทที่แสนเงียบสงบ แต่ชีวิตประจำวันของเธอที่ดูเหมือนปกติกลับต้องพังทลายลง เมื่อจู่ๆเมืองทั้งเมืองก็ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ ผู้คนเริ่มหายตัวไป และสิ่งมีชีวิตประหลาดที่น่าสะพรึงก็ปรากฏตัวขึ้น มีเพียงฮินาโกะกับเพื่อนสนิทอีกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ยังหลงเหลือทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่เคยคาดคิด และต้องช่วยเหลือกันเพื่อเอาชีวิตรอดจากเมืองนรกในครั้งนี้ คือเนี่ยแหละครับ เรื่องย่อของการเปิดเรื่องไงล่ะ ธรรมดาไหมโคตรจะธรรมดาเหมือนจะไม่มีอะไรเลย ออกจะดูแนวจืดชืดไม่ต่างกับหนังสัตว์ประหลาดทั่วไปเลยด้วยซ้ำแต่นี่คือ Silent Hill นะครับอย่าลืม เพราะงั้นแค่เอาชีวิตรอดแล้วก็จบที่นี่ไม่ทำแบบนั้นแน่นอน เนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่ไปที่มาหมด ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ประหลาด เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง การเสียดสี การกดดันทางสังคม ความรุนแรงในครอบครัว ที่เรื่องทั้งหมดจะถูกถ่ายทอดออกมาอย่างช้าๆแต่ชัดเจน รวมไปถึงในเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละคร ที่ดูเผินๆเหมือนว่ามันจะไม่ได้ซับซ้อน แต่เอาเข้าจริงมันกลับมีปมและก็มีเรื่องน่าสนใจมากกว่าที่คิดไปเยอะ โดยเฉพาะกับเรื่องราวของฮินาโกะและผองเพื่อนเนี่ย เอาจริงๆ มันมีอะไรที่ผมชอบให้น่าติดตามทุกครั้งเลย มันจะเป็นแบบเขาชอบใช้คำยับยับอะแต่มันจะเป็นยับที่แบบผมต้องร้องฮะ ไม่ก็ร้องเฮ้ยทุกครั้ง ในส่วนนี้ถ้าเกิดใครอยากอินเพิ่มเติม ผมแนะนำว่าให้อ่านเอกสารประวัติตัวละครให้ครบ เพราะมันมีหมดเลย นิสัย ความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาทำ ถ้าเกิดคุณอ่านจนครบ ผมรับรองเลยว่าการตีความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็จะมีความสมเหตุสมผลและความสนุกขึ้นไปอีกขั้น อีกอย่างหนึ่งเนื้อเรื่องในโลกความฝันเนี่ย มันก็เหมือนจะเป็นอีกโลกไปเลย มันดูเหมือนไม่ใช่เนื้อเรื่องที่สอดคล้องกันจนเป็นคนละเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วพอมันมาบรรจบกัน เชื่อเถอะว่ามันจะไม่ใช่อะไรที่เราคาดคิดอย่างแน่นอน เพราะงั้นผมอวยอีกครั้งกันละกันเรื่องเนี้ยว่าการเขียนเรื่องในภาคนี้มันคือ the best อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะเคลียร์เนื้อเรื่องแบบให้กระจ่างจริงๆ ตัวเกมก็จะมีฉากจบถึง 5 แบบ แต่คืออย่างน้อยเลยอะถ้าเกิดคุณจะเอา true ending ขั้นต่ำยังไงก็ต้องเล่น 3 ครั้งแน่นอน แล้ว 3 ครั้งที่ว่าคุณก็ต้องเอาฉากจบพวกนี้มาตีความในแบบการเชื่อมโยงกันอีก บอกได้เลยครับว่าสุดยอดแล้ว การเขียนเรื่องได้น่าค้นหาและก็เฉียบคมแบบนี้ นอกจาก Silent Hill แล้วเนี่ย ผมหาเกมแบบนี้ไม่เจอแล้วจริงๆ ดังนั้นหากใครกำลังมองหาเกมสยองขวัญที่มีเนื้อเรื่องลึกล้ำ Silent Hill F เลยครับ รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และสำหรับเรื่องสุดท้ายกราฟิกแล้วก็ Performance สำหรับเรื่องกราฟิกเนี่ย ภาคนี้ถือว่าเป็นภาคที่ 2 ที่ Konami เปลี่ยนมาใช้ Unreal Engine 5 ซึ่งเขาก็เคลมไว้เลยว่าโอ้เราเนี่ยภูมิใจกับ Silent Hill F ที่ใช้ Unreal 5 เหลือเกิน แล้วก็การทดสอบของสื่อต่างๆที่เผยออกมา โดยเฉพาะกับบน Play 5 เราก็ได้เห็นแล้วว่าในครั้งนี้เขาทำได้ดีขนาดไหน ผมก็เลยซื้อบน Play 5 ไปเลย เพราะคิดว่ามันน่าจะคาดหวังได้ดีที่สุด ผลปรากฏคือ เออว่ะ รอบนี้เขาทำดีจริง คือแบบมันคือกราฟิกจาก Unreal 5 รู้เลย แต่ว่าเป็น Unreal 5 ที่แตกต่างและก็มีเอกลักษณ์ค่อนข้างสูง ชัดเจนเลยว่าเขาขัดเกลามาได้หนักขนาดไหน คือภาพเนี่ยสวยครับ สวยแบบสวยเลยอะฉากกว้างๆ ฉากแคบๆ ฉากเปิด ฉากปิด ฉากสว่าง ฉากมืด คือแบบสวยตาแตกในระดับที่ทำได้ดีกับเกมแนวนี้จนแทบจะไร้ที่ติ และที่สำคัญที่สุดใน Play 5 ธรรมดา มันก็สามารถรันเกมนี้ได้แบบ 60 เฟรมนิ่งๆ ในส่วนนี้ก็อาจจะมีพวก Upscale ไม่ก็ Dynamic Resolution เข้ามาช่วยตามสูตร แต่ว่าเราจะไปแคร์ทำไม เพราะว่าผลลัพธ์มันก็คือความลื่นที่น่าพอใจนะ ส่วนข้อเสียเอาจริงๆ ถือว่ามีค่อนข้างน้อย ยกตัวอย่างเช่น ภาพปกติตอนเล่นมันเป็นแค่ 60 เฟรมก็จริง แต่พอมันเป็น cutscene มันจะ render แค่ 30 เฟรมเท่านั้น แล้วก็อาจจะมีบ้างที่ช่วงท้ายเกมอาจจะมีกระตุกไปหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดหากสังเกตดีๆแล้ว ตัวละครหรือว่าพวก Objective มันก็จะมีความเบลอและก็ละเลยในรายละเอียดไปบ้างอยู่พอสมควร แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าเยี่ยมไปเลยครับ ภาคนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ใช้ Unreal Engine 5 แล้วผมมองว่ารีดประสิทธิภาพมาได้ดีที่สุด สรุปแล้ว Silent Hill F เนี่ยสนุกไหม คำตอบสั้นๆ สนุกครับ ถ้าเกิดคุณสนใจก็ซื้อเลย รับรองว่าไม่ผิดหวัง แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากเตือนก่อนคุณจะซื้อ นั่นคือเกมนี้เข้าถึงได้ค่อนข้างยากนะ อาจจะเรียกได้ว่าเข้าถึงได้ยากกว่าภาค 2 และก็ภาคที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำดังนั้นแม้ว่ามันจะเจ๋ง แต่มันก็คือเกมที่กินยากทั้ง gameplay และก็การตีความอยู่พอสมควร เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยากจะสนุกกับมัน คุณก็ต้องมีทักษะที่ดีนะ อย่าให้หน้าตาน่ารักของนางเอกอย่างฮินาโกะมันล่อลวงคุณเด็ดขาด แต่ผมก็สามารถ confirm ได้เลย ว่าถ้าเกิดคุณเข้าถึงมันได้ทุกๆ อุปสรรคที่ผมว่าไปมันไม่ใช่ปัญหา เกมนี้ก็จะเป็นเกม Survival Horror ที่ดีที่สุดในปีนี้แล้วซึ่งก็อย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างที่ผมพูดในรีวิวตัวนี้ มันจะเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดจะให้ดีที่สุดต้องไปลองหามาเล่นกันเองครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Silent Hill ในภาคนี้ ตื่นเต้นกันมานานเหลือเกิน พอได้เล่นจริง ว้าว สมหวัง อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปอะว่าถ้าเกิดอยากจะเคลียร์เรื่องราวแบบเต็มสูบ ยังไงมันก็ต้องเล่นซ้ำ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าถ้าเกิดผมมีเวลาเล่นอีก ผมก็จะกลับไปเล่นนะ ก็ไม่แน่ ผมอาจจะมีคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเกมนี้ให้ฟังกันอีกก็ได้ แล้วก็มารอชมกันละกันนะครับ ว่าผมจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Silent Hill F มาแชร์ให้ฟังกันอีกไหม เพียงแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ